อะไรคือเสน่ห์ของ Mr. Bean ในสื่อบันเทิงระดับโลก มีตัวละครเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถเป็นที่จดจำและสร้างเสียงหัวเราะได้โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำพูดใดๆ Mr. Bean ชายหนุ่มท่าทางงุ่มง่ามในชุดสูทผ้าทวีดสีน้ำตาล คือหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนั้น Sitcom ชุด Mr. Bean ซึ่งสร้างสรรค์โดย Rowan Atkinson และ Richard Curtis ออกอากาศครั้งแรกในสหราชอาณาจักรเมื่อปี 1990 ท่ามกลางยุคที่วงการตลกของอังกฤษกำลังรุ่งเรืองด้วยตลกเสียดสีสังคมที่เน้นบทสนทนาคมคาย เช่น Sitcom เรื่อง Blackadder ที่แอตกินสันก็นำแสดงเช่นกัน การมาถึงของ Mr. Bean ที่แทบจะเป็นใบ้จึงเป็นการนำเสนอที่ฉีกขนบและท้าทายขนบนิยมในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีการผลิตออกมาเพียง 15 ตอนในช่วงปี 1990 ถึง 1995 แต่ Sitcom ชุดนี้กลับสร้างปรากฏการณ์ความนิยมไปทั่วทุกมุมโลก มีการเผยแพร่ไปหลายพื้นที่ทั่วโลก ความสำเร็จนี้ยังนำไปสู่การต่อยอดเป็นภาพยนตร์ 2 เรื่อง แอนิเมชันซีรีส์ และการปรากฏตัวในฐานะสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอังกฤษในพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2012 ณ กรุงลอนดอน ซึ่งลักษณะของ Mr. Bean คืออะไรที่ทำให้แทบทุกคนต่างหลงรักและกลายเป็นภาพจำของความเป็น comedy มาจนถึงทุกวันนี้ ลองมาดูกันครับ ภาษาสากลแห่งความเงียบ เสน่ห์ประการแรกและชัดเจนที่สุดของ Mr. Bean คือการเลือกใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือสื่อสารหลัก วิธีการแบบนี้เป็นการรื้อฟื้นและคารวะมรดกอันยิ่งใหญ่ของศิลปะการแสดงตลกในยุคภาพยนตร์เงียบ มรดกจากราชาตลกเงียบสู่ตัวตนของ Mr. Bean Rowan Atkinson ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากนักแสดงตลกในยุคภาพยนตร์เงียบอย่าง Charlie Chaplin Buster Keaton และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักแสดงตลกชาวฝรั่งเศส Jacques Tati ซึ่งแต่ละคนก็มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเลยทีเดียว Charlie Chaplin และตัวละครคนจรจัดหรือ The Tramp ทั้งคู่เป็นตัวละครชายขอบของสังคม แต่ต่างกันตรงที่คนจรจัดถูกกีดกันด้วยความยากจน ส่วน Mr. Bean ถูกกีดกันด้วยพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของตนเอง ทั้งสองต่างใช้วัตถุรอบตัวในรูปแบบที่เหนือความคาดหมายเพื่อเอาตัวรอด Buster Keaton และตลกหน้าตาย The Great Stone Face แม้จะอยู่ขั้วตรงข้ามกันในแง่การแสดงออกทางสีหน้า เพราะคีตันขึ้นชื่อเรื่องใบหน้าที่เรียบเฉย ขณะที่ Mr. Bean แสดงออกอย่างเกินจริง แต่ทั้งคู่มีจุดร่วมที่สำคัญ คือการออกแบบการเคลื่อนไหวร่างกายที่แม่นยำและสลับซับซ้อน เพื่อสร้างเสียงหัวเราะจากสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตราย Jacques Tati และตัวละครเมอร์เซียอูโล นี่คืออิทธิพลที่ชัดเจนที่สุด อูโลคือชายผู้สร้างความโกลาหลโดยไม่ได้ตั้งใจ เพียงเพราะเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่ที่ซับซ้อนและเทคโนโลยีต่างๆได้ เช่นเดียวกับ Mr. Bean ที่มักจะทำสงครามกับวัตถุรอบตัว ตั้งแต่เก้าอี้ชายหาดที่กางยาก ไปจนถึงเครื่องเก็บเงินในลานจอดรถ ทั้งอูโลและ Mr. Bean คือภาพสะท้อนของมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่พยายามต่อสู้กับโลกรอบตัวที่พวกเขาไม่เข้าใจ บทบาทของเสียงประกอบ แม้จะถูกเรียกว่าเป็นตลกเงียบ แต่ Sitcom Mr. Bean ก็ไม่ได้เงียบสนิท เพราะเสียงประกอบหรือ sound design ได้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนความตลก เสียงพากย์ของตัวละคร เสียงของ Mr. Bean มีเพียงการพึมพำ การทำเสียงในลำคอ หรือการเปล่งคำว่า Bean หรือ Teddy สั้นๆ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องหมายวรรคตอนที่เน้นย้ำอารมณ์ในแต่ละขณะ เสียงประกอบ Foley ที่เกินจริง เสียงประกอบการกระทำต่างๆ ถูกทำให้ดังและเด่นชัดกว่าปกติ เช่นเสียงของไก่งวงที่ยัดเข้าไปในหัว เสียงของแม่กุญแจที่ขอใช้ล็อกรถมินิ หรือเสียงสีที่พ่นออกมาจากกระป๋อง เสียงเหล่านี้ช่วยขยายภาพความวุ่นวาย และทำให้การกระทำที่เรียบง่าย ดูมีน้ำหนักและน่าขบขันมากขึ้น เสียงหัวเราะ การใช้เสียงหัวเราะจากผู้ชมในห้องส่ง ซึ่งแม้บางครั้งจะเป็นเสียงที่ใส่เข้ามาทีหลัง แต่ก็เป็นขนบของ Sitcom ในยุคนั้น ซึ่งทำหน้าที่ชี้นำผู้ชมทางบ้าน ให้รับรู้ว่าจังหวะไหนคือจุดปล่อยมุกตลก การไม่พึ่งพาบทพูดทำให้มุกตลกของ Mr. Bean ไม่ถูกจำกัดด้วยกำแพงทางภาษาและวัฒนธรรม ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นใครมาจากไหน ทุกคนสามารถเข้าใจและขบขันไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ความเงียบจึงไม่ได้เป็นข้อจำกัด แต่กลับกลายเป็นภาษาสากลที่ทรงพลังที่สุดของ Sitcom เรื่องนี้ มิติตัวละครเด็กในร่างผู้ใหญ่ Rowan Atkinson เคยให้สัมภาษณ์ไว้หลายครั้งว่า เขามอง Mr. Bean เป็นเสมือนเด็กในร่างผู้ใหญ่ แนวคิดนี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเสน่ห์ของตัวละครนี้ ซึ่งมีความซับซ้อนทางจิตวิทยามากกว่าที่เห็น การกระทำแบบไม่ตั้งใจและการท้าทายขนบสังคม พฤติกรรมของ Mr. Bean สามารถตีความได้ว่าเป็นการกระทำแบบอนาธิปไตยที่ไม่เป็นพิษภัย หรือที่เรียกว่า benign anarchism คือเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้างโครงสร้างทางสังคม แต่การกระทำของเขามักจะนำไปสู่การท้าทายกฎของสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่นมารยาทในการเข้าคิว มารยาทบนโต๊ะอาหาร ความสำรวมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่นในโบสถ์ หรือแม้แต่วิธีการใส่กางเกงในที่สาธารณะ ฉากที่เขาพยายามแต่งตัวขณะขับรถไปหาหมอฟัน คือการบิดเบือนตรรกะของสังคมอย่างสิ้นเชิง การกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ชมจำนวนมาก อาจเคยรู้สึกอยากทำแต่ไม่กล้า ซึ่งการได้เห็น Mr. Bean ทำในสิ่งที่พวกเขาไม่กล้า จึงเป็นการปลดปล่อย และสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ชมทางอ้อม ความหลงตัวเอง ความโดดเดี่ยว และบทบาทของ Teddy ในทางจิตวิทยา Mr. Bean ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ที่ซึ่งความต้องการของเขาสำคัญที่สุด เขามีลักษณะของความหลงตัวเองอย่างชัดเจน แต่ในความหลงตัวเองนี้ ถูกทำให้ดูน่าเอ็นดู และไม่เป็นพิษภัย ผ่านความสัมพันธ์ของเขากับ Teddy ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาล Teddy ไม่ใช่แค่ตุ๊กตา แต่เป็นวัตถุเดียวในโลกที่ Mr. Bean แสดงความผูกพันและเห็นอกเห็นใจด้วย Teddy ในฐานะเพื่อน เขาอ่านนิทานก่อนนอนให้ Teddy ฟัง พาไปเที่ยวชายทะเล และซื้อของขวัญคริสต์มาสให้ Teddy ในฐานะเครื่องมือ เขาใช้ Teddy เป็นอุปกรณ์ในการแสดงมายากล หรือแม้กระทั่งใช้เป็นแปรงทาสี Teddy ในฐานะผู้รับเคราะห์ เมื่อ Mr. Bean หงุดหงิด Teddy ก็อาจจะถูกทุบตี หรือถูกทอดทิ้งชั่วขณะ ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ สะท้อนความเป็นเด็กในตัว Mr. Bean ได้อย่างสมบูรณ์ และทำให้ตัวละครที่มีแนวโน้มจะเห็นแก่ตัว และน่ารังเกียจ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้กลายเป็นตัวละครที่ผู้ชมรู้สึกสงสารและอยากเอาใจช่วย ศัตรูคู่อาฆาต รถสามล้อ Reliant Regal นอกเหนือจาก Teddy แล้ว อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่สำคัญ คือปฏิสัมพันธ์กับศัตรูของเขา นั่นคือรถสามล้อสีฟ้า Reliant Regal ที่มักจะปรากฏตัวขึ้นมาในจังหวะที่ไม่คาดคิด การปรากฏตัวของรถคันนี้เป็นมุกตลกที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งในโลกของ Mr. Bean เขาจะรู้สึกเหนือกว่า และมักจะหาทางกลั่นแกล้งรถคันนี้เสมอ เช่นการขับเบียดจนพลิกคว่ำ การมีอยู่ของศัตรูที่ชัดเจนนี้ ช่วยสร้างโครงเรื่องย่อยๆ และเพิ่มมิติของความเป็นผู้ชนะ และผู้แพ้ในโลกที่เรียบง่ายของเขา การสร้างสรรค์สถานการณ์ตลกจากเรื่องรอบตัว หัวใจของความขบขันใน Mr. Bean คือการสร้างสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาขึ้นมาจากฉากหลังที่ธรรมดาสามัญที่สุด การนำตัวละครที่มีตรรกะพิสดารไปวางไว้ในสถานการณ์ที่ผู้ชมคุ้นเคย ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่นำไปสู่เสียงหัวเราะ ความฉลาดแกมโกงในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาของ Mr. Bean ไม่ได้แค่แปลก แต่มันสร้างสรรค์ในแบบของมันเอง เขามักจะสร้างกลไกที่ซับซ้อนเพื่อแก้ปัญหาที่แสนจะง่ายดาย เช่นฉากทาสีห้อง แทนที่จะใช้แปรงหรือลูกกลิ้ง ทาสีตามปกติ Mr. Bean คลุมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างแน่นหนา จากนั้นนำดอกไม้ไฟใส่ลงไปในกระป๋องสี แล้วจุดไฟ ผลลัพธ์คือห้องทั้งห้องถูกทาสีเสร็จภายในไม่กี่วินาที แม้วิธีการจะนำไปสู่หายนะ แต่มันก็เป็นไปตามตรรกะภายในของเขา ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่สนใจผลกระทบข้างเคียง หรืออย่างฉากดูโทรทัศน์ เมื่อสัญญาณโทรทัศน์ไม่ดี แทนที่จะขยับเสาอากาศ เขากลับพยายามขยับทุกสิ่งทุกอย่างในห้อง รวมถึงตัวเขาเอง เพื่อหาตำแหน่งรับสัญญาณที่ดีที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงการยึดติดกับศูนย์กลางของปัญหาอย่างไม่ยืดหยุ่น ความสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาเหล่านี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกทึ่งและขบขันไปพร้อมกัน แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาในรูปแบบที่บิดเบี้ยวของตัวละคร ส่วนหนึ่งของตัวตนผ่านรถยนต์มินิ รถยนต์มินิสีเขียวมะนาวพร้อมฝากระโปรงสีดำไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่มันคือส่วนขยายของตัวตน และเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สำคัญที่สุดของเขา เขาใช้รถมินิในการทำทุกอย่าง ตั้งแต่เปลี่ยนเสื้อผ้า แปรงฟัน ไปจนถึงการขับรถจากเก้าอี้อาร์มแชร์ที่ผูกติดอยู่บนหลังคา แถมแทนที่จะล็อกรถแบบธรรมดา เขาใช้แม่กุญแจ และสายยูขนาดใหญ่ล็อกประตู และยังถอดพวงมาลัยรถติดตัวไปด้วย รถมินิคันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ ที่สะท้อนถึงความหวาดระแวง และความต้องการควบคุมทุกอย่างในโลกเล็กๆของเขา Rowan Atkinson ผู้สร้างชีวิตและจิตวิญญาณ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะกล่าวถึงเสน่ห์ของ Mr. Bean โดยไม่กล่าวถึง Rowan Atkinson ผู้เป็นมากกว่านักแสดง แต่คือสถาปนิก ผู้สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาจากศูนย์ บทวิจารณ์แทบทุกสำนัก ยกย่องว่าความสำเร็จของตัวละครนี้แยกไม่ออกจากอัจฉริยภาพทางการแสดงของเขา แอตกินสันไม่ได้แค่แสดงเป็น Mr. Bean แต่เขาเป็น Mr. Bean อย่างสมบูรณ์ ตัวละคร Mr. Bean ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรายการโทรทัศน์โดยเฉพาะ แต่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกบนละครเวที ขณะที่แอตกินสันยังศึกษาอยู่ที่ออกซฟอร์ด และถูกพัฒนาต่อในเทศกาลละครฟรินช์ที่เมืองเอดินบะระ การที่ตัวละครถูกขัดเกลาผ่านการแสดงสดต่อหน้าผู้ชมจริงมานับครั้งไม่ถ้วน ทำให้จังหวะการแสดงและการตอบสนองต่อเสียงหัวเราะมีความแม่นยำและสมบูรณ์แบบ เมื่อถูกนำมาสร้างเป็น Sitcom จึงมีรากฐานที่แข็งแกร่งและผ่านการทดสอบมาแล้ว Rowan Atkinson ยังได้รับการยกย่องว่ามีความเข้าใจในกลไกและการทำงานของร่างกายอย่างลึกซึ้ง เขาสามารถควบคุมกล้ามเนื้อบนใบหน้าและร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง การยักคิ้ว การเบิกตา การเม้มปาก หรือการเคลื่อนไหวที่ดูเก้งก้าง แต่แม่นยำทุกจังหวะ ล้วนผ่านการออกแบบมาอย่างดี เพื่อสื่อสารอารมณ์และความคิดของตัวละคร โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว การแสดงของเขาคือการผสมผสานระหว่างการแสดงละครใบ้เข้ากับการเป็นตัวตลกที่สมบูรณ์แบบ ทำให้ Mr. Bean มีชีวิต มีเลือดเนื้อ และมีจิตวิญญาณที่ผู้ชมสัมผัสได้จริง ท้ายที่สุดแล้ว มรดกของ Mr. Bean ยังคงปรากฏชัดในยุคดิจิทัล ช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของเขา มีผู้ติดตามหลายสิบล้านคน และคลิปวิดีโอต่างๆ มียอดเข้าชมรวมกันหลายพันล้านครั้ง พิสูจน์ได้เห็นว่าเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นจากตัวละครนี้ยังคงทรงพลังเหนือกาลเวลา Mr. Bean จึงไม่ใช่แค่ตัวตลกที่สร้างความบันเทิง แต่เป็นภาพสะท้อนของความสับสน ความเห็นแก่ตัว และความปรารถนาที่จะเอาตัวรอด ในโลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ เขาคือตัวแทนของความรู้สึกอึดอัดทางสังคม ที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมชายในชุดสูทผ้าทวีตและตุ๊กตาหมีเพื่อนรัก ยังคงเป็นที่รัก และสร้างความสุขให้กับคนรุ่นใหม่ได้เสมอ ราวกับว่าเขาคือเพื่อนเก่าที่แสนประหลาด แต่ก็ขาดไม่ได้ในโลกแห่งจินตนาการของพวกเราทุกคน